วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะคะ สบู่ยาหยีค่ะ แต่ยังไม่ได้ทดลองใช้เลย ดูในเฟซนะคะ 3 ก้อน 100 ค่ะ แต่ว่าสั่งใน Shopee นะคะ ยาหยีเหมือนกัน เพียงก้อนละ 13 บาทค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูแกะด้านในกันดูนะคะ ว่าเป็นยังไง แกะยากไปหน่อย โอ้ สินค้าแบบเดียวกันเลยค่ะ ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันกับที่สั่งตามเฟซเลยนะคะ สบู่ยาหยี จิมิขาวนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทดลองใช้นะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองชุบน้ำก่อนนะคะ นี่ค่ะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองทำแบบที่เขารีวิว ให้ดูในเฟซนะคะ ว่าเป็นยังไง สบู่ หอมค่ะ กลิ่นคล้ายๆผลไม้ เป็นกลิ่นฟรุตตี้นะคะ สบู่จิมิขาวนะคะ รักแร้ขาว หัวนมขาวนะคะ หนูลินก็ลองซื้อมาทดลองดูค่ะ ถ้าสั่งใน Shopee ก้อนละ 13 บาทนะคะ ฟรีค่าส่งเลยค่ะ ครีมก็นุ่มนะคะ เขาให้ฟอกแล้วก็ทิ้งไว้ตามจุดต่างๆนะคะ 5 นาทีแล้วก็ให้ล้างออก เดี๋ยวหนูลินนะคะ ก็จะลองใช้ดู 7 ก้อนนี้ ใช้หมด 7 ก้อนแล้วจะขาวไหมนะคะ โปรดกดติดตามแล้วก็มาดูผลด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันจะมารีวิวให้ดูใหม่นะคะ ว่าผลมันเป็นยังไง